สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล คลิปนี้ก็จะพาไปฟังคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ในเพจแฟนบอลของชาวมาเลเซียเองเลยนะครับ และต่อกันด้วยคอมเมนต์จากทางเพจอาเซียน ส่วนเรื่องฟอร์มการเล่น หรือว่าจุดผิดพลาดในแมตช์นี้ของทีมชาติไทยนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็น่าจะมีคำตอบของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผมจะขอพูดสั้นๆว่าในแมตช์นี้ผมขอชื่นชมสุพนัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุ่มเท จนนำมาซึ่งประตูชัย หรือเรื่องของคลาสบอลที่ดูแล้วมันโคตรจะเนียนตา สงสัยเจ้าแบงค์เนี่ยคงจะอ่านคอมเมนต์มาเยอะแน่ๆนะฮะ ถึงได้รู้ว่าต้องเล่นแบบนี้แหละ มันถึงจะได้ใจแฟนบอล อ่ะทีนี้เราไปฟังคอมเมนต์กันดีกว่าครับ ไปดูว่าหลังจากที่ทีมชาติไทยเฉือนชนะมาเลเซีย 1-0 พวกเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้าง ซึ่งผมจะขอเริ่มจากคอมเมนต์ของแฟนบอลมาเลเซียก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า คนอื่นทุ่มเทกันอย่างบ้าคลั่งตั้งแต่ครึ่งแรก แต่ผู้รักษาประตูทำพลาด เลยต้องเสียแต้มให้กับไทย #โอนาน่ามาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมา Man of the Match ยกให้กับฮาซิกนัสลีหรือก็คือผู้รักษาประตูมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาควรจะจบ 0-0 แต่ผู้รักษาประตูดันไปแจก คอมเมนต์ต่อมา แบบเดียวกับที่แพ้ไทยตอนซีเกมปี 2017 คอมเมนต์ต่อมา เห็นทีมเล่นในคืนนี้แล้วโคตรเสียดาย ทุกคนพยายามเต็มที่ให้กับทีม แต่ไม่คิดว่าปัญหาคือการไปแจกประตูให้เขาฟรีๆ คอมเมนต์ต่อมา ไม่ใช่ครั้งแรกที่พลาดเสียประตู จนทำให้ไทยชนะ เราเคยพลาดแบบนี้มาแล้ว ในรอบชิงซีเกมปี 2017 ในรุ่นอายุต่ำกว่า 22 พวกเขาคว้าโอกาสจากความผิดพลาดของเรา คอมเมนต์ต่อมา ขอให้สิงคโปร์เสมอกับไทย เพื่อโอกาสที่เปิดกว้างในการผ่านเข้าสู่รอบรอง คอมเมนต์ต่อมา ทีมเราไม่พร้อมมากมาย ไม่มีแกนหลักจากสโมสรซาบา และฮาซิก ดันมาพลาดแบบโอนาน่าทำให้ไทยได้ประตู คอมเมนต์ต่อมา ถึงจะแพ้แต่ทรงเกมของมาเลเซียคืนนี้น่าจับตามอง ไม่เหมือน2นัดที่ผ่านมา คืนนี้มาเลเซียสู้กับไทยได้ดี ใช่ แต่นี่มันคือฟุตบอล แม้แต่ระดับโลกแบบกุตัวหรือโอนาน่าก็ยังทำผิดพลาดได้ นัดต่อไปกับสิงคโปร์ถ้ามาเลเซียยังเล่นด้วยทรงเกมแบบนี้ บางทีมาเลเซียอาจจะชนะ 2-0 คอมเมนต์ต่อมา ฮาซิกคงได้รับเงินแล้ว เสียดายที่ทรงเกมเล่นได้ดี แต่ดันมาแจกให้ไทย1ประตู คอมเมนต์ต่อมา ด้วยตัวผู้เล่นที่มีตอนนี้คงไม่ไหวสำหรับรายการนี้ เสียดายที่ทรงเกมคืนนี้ดูดี แต่ไทยก็รู้วิธีหาสกอร์ได้ดีเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา ความผิดพลาดของฮาซิกฉันรับไม่ได้จริงๆ มีพื้นที่ให้จ่ายทางขวา แต่เขาดันไปเตะใส่นักเตะไทย เกมนี้เราตั้งรับได้ดี การที่เรารับต่ำทำให้ไทยทะลุผ่านได้ยาก คอมเมนต์ต่อมา ไทยติดสินบนฮาซิก คอมเมนต์ต่อมา อย่าลืมว่าไทยก็มีนักเตะที่ไม่เก่งเหมือนมาเลเซีย แต่ X Power ก็พร้อมบริจาคประตูให้พวกเขา X Power ในที่นี้น่าจะหมายถึงฮาซิกนะครับ คอมเมนต์ต่อมา ตอนที่มีเกมที่ไม่ดีกับกัมพูชาและติมอร์ก็ด้วยปัญหาเรื่องจิตใจที่ไม่มุ่งมั่น แต่เล่นกับไทยกลับทำได้ดีถึง 80% ของเวลา ฉันอยากให้นักเตะมีความคิดว่าทุกนัดก็เหมือนกับการเจอไทย ฉันอยากให้นักเตะมีความมุ่งมั่นในทุกเกม คอมเมนต์ต่อมา นัดหน้าเปลี่ยนผู้รักษาประตูซะ ครึ่งหลังไทยทำเกมรุกได้ไม่มาก แต่ผู้รักษาประตูเราดันมาทำพลาด คอมเมนต์ต่อมา เป็นไปตามคาดว่าไทยจะชนะมาเลเซีย ผู้รักษาประตูของเราก็เลยทำให้มันเป็นไปตามนั้น โล่งใจขึ้นเยอะ คอมเมนต์ต่อมา ผู้รักษาประตูเรามักจะพลาดเวลาเจอไทย ครั้งก่อนเป็นซีเกม ครั้งนี้เป็น AFF คอมเมนต์ต่อมา เราเล่นได้ดีขึ้น หลังผ่านนาทีที่ 55 แต่เพราะผิดพลาดเลยถูกไทยลงโทษ พยายามกันได้ดีแล้ว นัดต่อไปขอให้ชนะสิงคโปร์ในบ้าน คอมเมนต์ต่อมา หวังว่าสิงคโปร์จะไม่เซอร์ไพรส์ชนะไทย ส่วนเราต้องชนะสิงคโปร์ให้ได้ คอมเมนต์ต่อมา ครึ่งแรกเราทำได้ดีที่ไม่เสียประตูให้กับไทย แต่ครึ่งหลังพวกเขาดูผ่อนคลายลง จ่ายบอลกันไม่จริงจัง คือหมายถึงว่าครึ่งหลังเนี่ยไทยเรานะฮะดูเหมือนกับจะผ่อนเกมลงอะไรประมาณนี้ คอมเมนต์ต่อมา เป็นเกมที่น่าสนใจและคุ้มค่ากับการดู ทั้งสองทีมเล่นได้ดี และเราก็ได้ความบันเทิง ที่มาเลเซียแพ้ไม่ใช่เพราะสู้ไม่ได้ แต่เกิดจากความผิดพลาด คอมเมนต์ต่อมา ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเมื่อ 7 ปีก่อน แต่ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบ ถ้าไทยชนะสิงคโปร์และเราชนะสิงคโปร์เช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา สมาคมฟุตบอลช่วยตรวจสอบฮาซิกว่าเขาได้รับเงินจากไทยหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมา ฉันดูจนจบเกม มาเลเซียมีสิทธิ์เสมอกับไทย ถ้าเราไม่พลาด คิดแล้วมันเจ็บใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมายะโฮสนใจดึงตัวไปไหม ฮาซิกคือผู้รักษาประตูระดับเพรสิเดนต์คัพเชียวนะ คอมเมนต์ต่อมา ผิดหวังที่เล่นกับไทยไม่ดีเลย เราเล่นเกมรับต่ำ หลายครั้งที่ไทยเล่นไม่ดี แต่เราก็ยังพลาดและพ่ายแพ้ คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณไทยที่ช่วยมาเลเซียทำให้เกิดการปฏิวัติระบบผู้รักษาประตู คอมเมนต์ต่อมา ทางเดียว คือให้สิงคโปร์แพ้ไทย และสัปดาห์หน้าเราต้องชนะสิงคโปร์ในบุกิจจาริล คอมเมนต์ต่อมา ถ้าไทยเสมอสิงคโปร์ มาเลเซียต้องชนะสิงคโปร์มากกว่า 5 ลูก คอมเมนต์ต่อมา ฮาซิกบอกว่าขอโทษครับ พอดีเหลือบไปเห็นสาวสวยของไทย เลยเสียสมาธิจ่ายบอล และก็แนบอิโมจิหัวเราะทั้งน้ำตามานะครับ คอมเมนต์ของชาวมาเลเซียก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็คือต่อว่าผู้รักษาประตู มาต่อกันที่คอมเมนต์จากเพจอาเซียนครับ คอมเมนต์แรกเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า ผู้รักษาประตูมาเลเซียได้เรียนรู้วิธีแจกของขวัญวันคริสต์มาสจากผู้รักษาประตูกัมพูชา และก็แนบอิโมจิหัวเราะน้ำตาเล็ด คอมเมนต์ต่อมายังเป็นของชาวกัมพูชานะครับ โดยเขากล่าวว่าสิงคโปร์ที่ชนะมา 2 นัดมี 6 แต้ม มาเลเซียจะเจอกับสิงคโปร์เวลา 1 ทุ่ม ไทยจะชนะสิงคโปร์ทำให้มี 9 แต้ม กัมพูชาจะชนะติมอร์และไปชนะไทย ฟังไม่ผิดครับเขาบอกเขาจะมาชนะเรา ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยหมายถึงกัมพูชานะฮะมี 7 แต้มเท่ากับมาเลคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวมาเลเซีย ซึ่งเขาน่าจะมาเดาแชมป์ปีนี้นะฮะโดยเขาบอกว่าที่ 1 ลาวที่ 2 เวียดนามที่ 3 ไทยคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวเวียดนามกล่าวว่ารางวัลผู้รักษาประตูเหรียญทองกัมพูชาเหรียญเงินมาเลเซียเหรียญทองแดงเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่ารักษาจิตวิญญาณแบบนี้เอาไว้เพื่อนๆอาเซียนแล้วนำไปใช้ต่อในรอบคัดเลือกถ้วยเอเชีย 2027 ก็คือให้ชาวอาเซียนเนี่ยรักษาเรื่องที่โกแจกประตูทีมอื่นเอาไว้นะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าผู้รักษาประตูมาเลเซียมีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับผู้รักษาประตูกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าจบเกมผู้รักษาประตูมาเลเซีย 1ผู้รักษาประตูกัมพูชา 2 และก็แนบธงชาตินะครับบวกกับอิโมจิอุปมา 2 อันก็คือสกอร์ที่ผู้รักษาประตูทั้ง 2 ทีมเนี่ยช่วยแอสซิสต์นั่นเองคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับซึ่งเขาพิมพ์แล้วก็ใส่อิโมจิมาประมาณว่าโกมาเลเซียจับมือกับโกกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวมาเลเซียนะครับซึ่งเขาเข้ามาขยี้ตัวเองโดยเขาบอกว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์ผู้รักษาประตูมาเลเซียและก็แนบอิโมจิไฟลุกมา 3 อันคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวมาเลเซียกล่าวว่าทั้งสองฝ่ายสู้กันจนสิ้นเสียงนกหวีดเป็นเกมที่ดีของทั้งไทยแลนด์และมาเลเซียคุ้มค่าแก่การดูคอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นของชาวมาเลเซียนะครับโดยเขาบอกว่าเล่นได้ดีทั้งคู่และความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าโอนาน่ามาเลเซียฮ่าฮ่าและก็แนบอิโมจิขำมาด้วยนะครับสงสัยจะถูกใจพี่แกมากคอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นของชาวอินโดนีเซียครับโดยเขาบอกว่าต้องไปชี้เป็นชี้ตายกับสิงคโปร์ฮ่าคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวมาเลเซียเขากล่าวว่าไม่เป็นไรที่แพ้ 1-0 เพราะผู้รักษาประตูทำพลาดเพราะฉันทายผิดฉันทายว่าเราจะแพ้ 5-0 ฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่ากัมพูชาเสมอกับมาเลเซียฉันคิดว่าตอนนี้ไทยแลนด์แข็งแกร่งระดับเดียวกับกัมพูชาคือจะบอกอินโดคนนี้ว่าจะเทียบแบบนี้ไม่ได้นะครับไม่งั้นลาวเนี่ยก็จะชนะซาอุเหมือนกันคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวมาเลเซียกล่าวว่าเป็น gameplay ที่ยอดเยี่ยมทั้งไทยและมาเลเซียมันเข้มข้นมากแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสชนะแต่ฉันก็พอใจกับ gameplay วันนี้คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าผู้รักษาประตูมาเลเซียแอบเล่นการพนันหรือเปล่าและก็แนบอิโมจิปิดตามาด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าเสือเลือกที่จะกลัวพญาครุฑเลยตั้งใจแพ้เพื่อส่งช้างศึกมาสู้แทนคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าตัวโอนสัญชาติของมาเลเซียวันนี้ดูจะเล่นโดดเด่นจริงๆน่าจะหมายถึงอาเกโรนะฮะคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ไปเลยมาเลเซียพวกคุณยังต้องย่ำแย่ไปอีกหลายปีและก็แนบอิโมจิขำคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่ามาเลเซียรับเงินคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามกล่าวว่าแล้วเจอกันรอบชิงไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามกล่าวว่ามาเลเซียเล่นแย่มากทั้ง3นัดในทัวร์นาเมนต์นี้คอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นของชาวเวียดนามนะฮะโดยเขากล่าวว่าผู้รักษาประตูคือผู้ทำแต้มของมาเลเซียหายคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่ามีคนหล่นไปอยู่อันดับ3ของกลุ่มคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ต้องโอนสัญชาติผู้รักษาประตูด้วยนะมาเลเซียฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับโดยเขากล่าวว่ากลับไปอยู่อันดับ 3 ของกลุ่มและไม่ผ่านรอบรองเอาไว้มาขอบคุณชั้นทีหลังก็คือเขาเข้ามาทายอนาคตของมาเลเซียนะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวมาเลเซียกล่าวว่าประตูฟรีจากมาเลเซียคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวมาเลเซียกล่าวว่าผู้รักษาประตูมาเลเซียคือ playmaker ของไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าเพราะผู้รักษาประตูพลาดเหรอถ้าไม่พลาดแน่ใจเหรอว่าจะเสมอและก็แนบอีโมจิยิ้มคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าสิงคโปร์เหมือนจะได้เป็นรองแชมป์กลุ่ม A คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าก่อนเกมพวกมาเลเซียโม้ว่าจะเอาชนะไทยในเกมนี้คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าเป็นเกมที่แย่ของไทยแลนด์นั่นโอเคนะเพราะยากที่จะเอาชนะทีม PBB ที่มีการโอนสัญชาติผู้เล่น 9 คนซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้มุกทีม PBB เนี่ยมันย่อมาจากอะไรนะฮะคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามกล่าวว่าแมตช์ระหว่างไทยกับมาเลเซียน่าเบื่อมากเหมือนว่าทั้งสองทีมไม่อยากจะชนะคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์กล่าวว่าขอบคุณผู้รักษาประตูมาเลเซียมันทำให้ฉันนึกถึงผู้รักษาประตูกัมพูชาในแมตช์กับสิงคโปร์และก็แนบอีโมจิยิ้มคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามกล่าวว่าเล่นได้ดีทั้งคู่แต่ไทยแลนด์โชว์คลาสได้เหนือกว่าและสมควรได้รับผลการชนะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวอาเซียนนะครับทีนี้มาปิดท้ายกันด้วยตารางคะแนนล่าสุดครับล่าสุดเนี่ยไทยเราขึ้นเป็นอันดับ1ของกลุ่ม A แข่ง2นัดชนะ2นัดประตูได้เสียบวก11สิงคโปร์นะครับอยู่อันดับ2แข่ง2นัดชนะ2นัดเหมือนกันแต่ประตูได้เสียเนี่ยบวกแค่4ส่วนมาเลเซียอยู่อันดับ3แข่ง3นัดชนะ1เสมอ1แพ้1มี4คะแนนประตูได้เสียบวก0ซึ่งในนัดต่อไปนะครับจะแข่งกันในวันที่17ธันวาคมกัมพูชาเนี่ยจะเปิดบ้านเจอกับติมอร์เลสเตซึ่งผมเชื่อว่าคู่นี้นะฮะแฟนบอลไทยเนี่ยน่าจะแห่ไปเชียร์ติมอร์กันเพียบเลยนะครับคู่นี้เริ่มคิกออฟเวลา 5:45 ส่วนอีกคู่ครับไทยเราจะออกไปเยือนสิงคโปร์เริ่มคิกออฟเวลา 2 ทุ่มครึ่งซึ่งถ้าจะให้ดีนะฮะไทยเราเนี่ยควรจะเอาชนะสิงคโปร์หรือถ้าอย่างแย่ควรจะออกมาเสมอเพราะอะไรครับเพราะว่าในนัดสุดท้ายครับยังไงเราก็ต้องเอาชนะกัมพูชาในบ้านเท่านั้นเพื่อความสะใจของแฟนบอลไทยนั่นเองและนี่ก็คือหน้าทั้งหมดในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ